สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ วันนี้เอามาจอด หมดเลยครับ นี่เป็น เจ้าสมิตโมคันใหญ่นะครับอันนั้นก็เป็น คันเล็กนะครับ ก็ จอดกันครับช่วงนี้ นี่เป็นของชายน้อยครับ อันนี้ก็เป็น สายยกครับ ก็วิ่ง ช่วงนี้10 ล้อวิ่งอยู่3 คันนะครับ แล้วก็จะมี6 ล้ออีก1 คันนะครับ ส่วน6 ล้อน่าจะ เอาไป ซ่อมก่อนนะครับ คันนี้ก็ยังไม่ซ่อมนะครับ นี่เป็นอูนะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็นเจ้า X4MG นะครับ ก็จอดเหมือนกันครับ ช่วงนี้ <coughs> งาน ไม่ค่อยมีครับ ก็แค่หยุด1 วันก่อนนะครับ พัก พรุ่งนี้ก็น่าจะ ออกไปทำงานเหมือนเดิมครับ นี่ก็เจ้า XCMG ครับ วันนี้ก็เข้ามาจอดอยู่ในอู หมดเลยครับ ส่วน เจ้า อีหลงของชายน้อยก็จอดเหมือนกัน ตรงนี้ พักสัก1 วันก่อนครับ ทีมงานก็จะใช้แต่ พี่หลงนะครับ FN 527นะครับ พี่โมตัวเล็กเราก็ เอากลับมาเข้าอู่หมดนะครับ เทรลเลอร์ก็ยังเป็น คนหลงเหมือนกันนะครับ คันนี้ น่าจะ5 ปีนะครับ ป้ายแดงทุกคันนะครับแมคโคร ส่วนเจ้าสมิตโม กับเจ้า XCMG นะครับ ออก ปีเดียวกันนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ คันเจ้าสมิตโมคันเล็กก็ น่าจะได้ประมาณสัก ปีหน่อยๆนะครับ แต่พี่ใหญ่ก็อยู่ประมาณ5 ปีแล้วนะครับ คันนี้ น่าจะ พี่หลงคันนี้น่าจะ ซื้อมาในราคา50นะครับ นี่ครับ ก็ ออกมาได้ประมาณสัก4 เดือนได้แล้วครับ วันนี้ไม่รู้ว่าทีมงาน หายไปไหนหมดนะครับวันนี้ น่าจะมีธุระนะครับ อันนี้ก็สายยกครับนี่ โอ้มีใครปิดประตูเลย สวัสดียามเย็นด้วยนะครับวันนี้ เราพาไปดูเจ้า XCMG ดีกว่าครับ ส่วนเจ้า XCMG เขาจะจอดอยู่ เดียวๆนะครับ ม่านท้ายยังไม่มีการถลอกนะครับ คนขับดูแลรักษาดีครับ ข้างในหัวเก๋งนี่ สะอาดเลยนะครับ แต่ปุ้งกีเขาอาจจะเล็กหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น สมิตโม130นี่ปุ้งกีเขาจะใหญ่นะครับ แต่เจ้า XCMG ปุ้งกีเขา จะเล็กหน่อยนะครับ แต่เหล็กเขาหนาดีนะครับ เนี่ย ฝุ่น ไม่มีเกาะเลยครับ คนขับ รักษาอย่างดีนะครับ ดูครับ กลับมาถึงก็เช็ดล้างเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ ให้มาดู การจัดระเบียบให้ รถ เข้ามาจอดนะครับช่วงนี้ ก็จะเคลียร์ลิ่ง พื้นที่ด้วยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ